สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการกิจอุบัติเหตุครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ในปลายเดือนของเดือนมีนาคมนะครับจะก้าวสู่เดือนเมษายน อยู่ในสถานการณ์ ที่เราต้องตระหนักกันในเรื่องภัยของโควิด สิบเก้า นะครับเป็นภัยของโรคติดต่อนะครับ ร้ายแรงนะครับโอ้โหคนตระหนักทั้งเมืองครับเศรษฐกิจล่มจมนะครับแต่อุบัติเหตุก็ยังมีอยู่นะครับมีคนเสียชีวิตอยู่นะครับมีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนทุกวันครับตอนนี้ตัวเลข สามพันแปด ร้อย กว่าศพแล้วนะครับเดี๋ยวคิดว่า พอสิ้นเดือนมีนาเนี่ยแน่นอนฮะ สี่พัน ศพมาแน่นอนโควิดนี่ ตอนนี้ทราบข่าวว่าเสียชีวิตไปสอง สองรายนะฮะคนยังตื่นเต้นทั้งประเทศเศรษฐกิจพังพินาศการเดินทาง นะฮะเบาบางลงนะฮะสายการบิน ประสบปัญหานะฮะเดินทางไม่ได้มีการกักบริเวณอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่อุบัติเหตุก็ยังไม่ลดลงนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะสถิติอุบัติเหตุนะฮะตั้งแต่เดือนมกรานะมานะฮะเห็นไหมฮะตัวเลขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจริงๆเนี่ยโควิดตายแค่สองคนคนกลัวมากเลย แต่อันนี้ตาย สามพัน จะ สี่พัน คนสิ้นปี สองหมื่น คน นะครับคนก็ไม่ได้กลัวเกรงกันเลยนะฮะเป็นเรื่องปกติชาชินผมเชื่อฮะอีกหน่อยโควิดเนี่ย อาจจะเป็นโรคที่คนชาชินนะฮะคนตายก็เป็นเรื่องปกติก็อาจจะไม่เกรงกลัวกัน เหมือนปัจจุบันได้นะครับผม แต่ตอนนี้ครับเราจะมาดูเรื่องอะไรครับมาดูเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยนะฮะ เราบอกแล้วไงฮะปีนี้รายการกิจอุบัติเหตุเนี่ยเราจะคุยเรื่องของวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะไปคุยเรื่องของใครฮะ ของวุฒิสมาชิกวุฒิสภานะฮะที่มีท่าน สุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับสมาชิกวุฒิสภานะครับและเป็น ประธานคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนนะครับซึ่งท่านได้ผลักดันเรื่องของ การลดอุบัติเหตุทางถนนเป็นวาระแห่งชาตินะครับอันนี้ท่านทำมาตั้งแต่ท่านสมัยเป็น เอ่อรองประธาน วุฒิสภาเมื่อสมัยที่แล้วนะฮะสมัยหกปีที่แล้วนะครับท่านเป็นรองประธานคนที่หนึ่งก็ทำเรื่องนี้ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับเรื่องของอะไรฮะ รถกู้ชีพสมัยก่อนรถพยาบาลนะฮะวิ่งนะฮะโอ้โหคนไม่ค่อยหลีกทางให้ครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบัน ท่านได้ทำเนี่ยเลนฉุกเฉินนะฮะตั้งแต่ ถนนเนี่ยวิ่งเข้าโรงพยาบาล ราชวิถีนะครับตอนนั้นเริ่มทำเป็น โครงการนำร่องปัจจุบันสังเกตนะครับเวลาเราขับรถนะฮะถ้ารถพยาบาลมาทุกคนจะหลบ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  หลบให้รถพยาบาลไปก่อนนะครับเราให้เชื่อว่าคนรถพยาบาลเนี่ยเป็นญาติของเราอันนี้เขาทำมานะครับตอนนี้ครับ คุณสุรชัยเนี่ยมาเป็นวุฒิสมาชิกแต่ไม่ได้เป็นรองประธานท่านก็ยังมีคณะกรรมการนี้อยู่นะครับตอนนี้ไปทำเรื่องอะไรครับ เรื่องที่ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นประจำ คือเรื่องไฟท้ายรถจักรยานยนต์ เคยเจอไหมครับขับรถไปนะฮะ ขับรถไปแล้วเนี่ย เจอรถจักรยานยนต์ไม่มีไฟท้ายรถยนต์ไม่มีไฟท้ายรถอีแตนไม่มีไฟท้าย นะครับขับรถเวลาค่ำคืนย่ำค่ำเนี่ยโอ้โห น่ากลัวฮะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับท่านนั้นได้ผลักดันนะครับโครงการลดอุบัติเหตุทางถนนเป็นวาระแห่งชาติตามแนวทางปฏิบัติของคณะกรรมการ บูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนนะครับก็ตั้งเป้านะฮะจำนวนผู้เสียชีวิตบนท้องถนนเนี่ยให้น้อยกว่า ห้าหมื่น คนทั่วประเทศปัจจุบันนะครับเรา เสียชีวิตเนี่ยนะครับ หลายหมื่นหลายแสนคนนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นนี้ครับผมทางคณะกรรมการได้ผลักดันให้เกิดวัฒนธรรมการขับขี่ความปลอดภัยนะครับรวมถึงเกิดความเปลี่ยนแปลงระดับประเทศนะครับก็มีหลายหน่วยงานนะฮะเช่น กรุงศรีออโต้นะครับเป็นบริษัทสินเชื่อรถยนต์นะครับร่วมกับครับรถจักรยานยนต์ชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha Kawasaki Suzuki Vespa จี พี เอ็กซ์ Benelli Staria Rika Lifan Anway และ Lambretta นะครับแต่กิจกรรมนะครับเปลี่ยนไฟท้ายฟรีครับท่านผู้ชมครับนะครับให้กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ขนาดเล็กนะครับรุ่นไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับ ที่มี ปัญหาไฟท้ายไม่ติดนะครับไฟท้ายไม่ติดเนี่ยก็มาเปลี่ยนหลอดไฟได้ฟรีที่ผู้แทนจำหน่ายของทั้งสิบสองแบรนด์นะครับกว่าพันสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมีนาคมถึงหกเมษายนนี้นะครับ และผู้ขับขี่นะครับที่ร่วมโครงการเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์อันล่างนี้นะครับที่เราให้นะฮะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับรวมถึงนะครับทางคุณอารักษ์ปรภารองประธานกรรมการบริษัท เอ พี Honda นะครับก็ร่วมด้วยนะครับกับสาขาของ ดีลเลอร์ผู้จำหน่าย เอ พี Honda ทั่วประเทศนะครับสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับใครที่หลอดไฟดับหรือ หลอดไฟที่ไม่มีแสงนะขมุกขมัวนะฮะรีบไปเปลี่ยนเลยนะครับส่วนตัวที่เป็นกรอบไฟนี่อันนี้เสียตังค์นะครับแต่ตัวหลอดไฟนี่เปลี่ยนให้ฟรีก็รีบไปทำนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน อย่างที่เห็นนะสถิติการบาดเจ็บและเสียชีวิตมอเตอร์ไซค์ก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับผู้บาดเจ็บก็หลายแสนรายแล้วนะฮะ เป็นเรื่องที่ เราต้องมาตระหนักกันช่วยเหลือกันนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราไปชมเรื่องการขับขี่ปลอดภัยนะครับจากครูฝึกบริษัท เอ พี Honda นะครับเชิญชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เจอกับ ขับขี่ปลอดภัยกับบริษัท AP Honda นะครับผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำในเรื่องของการขึ้นรถที่ถูกต้อง นะครับ คนส่วนใหญ่ทั่วไปเวลาขึ้นรถนะครับ จะขึ้นท่านี้กันเลยครับ มาเสร็จปุ๊บขึ้นรถปั๊บ สิ่งที่ลืมครับสิ่งที่ไม่สามารถ control ได้คือขาตั้งเพราะเวลาเรารีบปุ๊บเราจะลืมขาตั้งนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนการขึ้นรถที่ถูกต้องนะครับจะมีสี่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกนะครับมือกำเบรกตั้งรถตรงด้วยเหตุผลทำไมครับมือต้องกำเบรกเนื่องจากป้องกันรถเลื่อนไหล นะครับป้องกันรถเลื่อนไหลนี่คืออย่างแรกนะครับพอไปจอดที่เนินเนินเสร็จปล่อยรถไหลขาตั้งทิ่มขาตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นป้องกันรถเลื่อนไหลขั้นตอนที่สองครับกลัวลืมขาตั้งเอาขาตั้งขึ้นก่อนครับเตะขาตั้งขึ้นเลยนะครับป้องกันการลืมได้แน่นอนนะครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับขั้นตอนที่สามครับเตะขาตั้งขึ้นแล้วปุ๊บขั้นตอนที่สามในการ จะขึ้นรถต้องหันมองด้านหลังให้ชัดเจนด้วยเหตุผลอะไรครับกำลังกำลังจะขึ้นรถก้าวเผลอไปเตะของใครเข้าหรือว่าอะไรมีเรื่องได้นะครับเพราะฉะนั้นหันมองด้านหลัง หันมองให้ชัดเจนเลยนะครับอย่าหันมองแบบค้อน อย่างนี้ไม่เอานะครับหันมองให้ด้านหลังชัดเจนเพื่อจะได้เห็นสภาพแวดล้อมด้านหลังให้ชัดเจนที่สุดนะครับหันมองด้านหลังปุ๊บขั้นตอนที่สี่ก้าวขึ้น ก้าวขึ้นขาขวาวางบนแป้นพักเท้าพักเบรก นะครับบางคนสามขั้นตอนทำถูกขั้นตอนที่สี่เสร็จปุ๊บขาขวาลืมวางครับพรวดลงไปล้มอีกด้านหนึ่งอันตรายเกิดเพราะฉะนั้นขั้นตอนทั้งสี่ขั้นตอนนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะให้ ความปลอดภัยกับเรานะครับแต่บางคนนะครับบางคนนะครับ กลัวจะลืมค่อยๆทำขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองช้าไปนะครับทำสี่ขั้นตอนพร้อมกันเลยนะครับแต่ทำให้เป็นความเคยชินเช่นนี่หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับเสียเวลาไม่ถึงสองวินาทีนะครับแต่ได้ความปลอดภัยแน่นอนนะครับในส่วนนี้นะครับนี่คือท่าทางการขึ้นรถนะครับเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปจะมีท่าทางการลงรถนะครับซึ่งเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเราจะปลอดภัยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับจากบริษัท AP Honda สวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณนะครับครูหมงนะครับที่นำวิธีการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างถูกต้องมาบอกเราแล้วทำตามนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อความปลอดภัยนะครับโอ้โหผมเห็นนะฮะคนนี่เดี๋ยวนี้กลัวโควิดมากเลยครับใส่หน้ากากอนามัยนี่ทั้งประเทศนะครับในกรุงเทพนี่ใส่หมดนะแต่ไม่ใส่หมวกกันน็อกฮะ นะฮะหมวกกันน็อกนี่ไม่ยอมใส่เลยนะครับทำให้การเสียชีวิตของอุบัติเหตุจราจรรถจักรยานยนต์ยังสูงอยู่นะครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการคลินิกอุบัติเหตุนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ